นางสาวจุฬาภรณ์กาญจนศรีมา นางดารณีแก้วทองคำ นายนเรศแสนภูภูมิแสง นางสาวเนตรนภาวิเศษสมบัติ นางสาวบุษบาหงสกุล นางสาวเบญจมาศนิจจอหอ นายประจวบแก้โพ นางยุพินเพ็ญจันทร์ นายวชิรวัฒน์ วัฒนสันติพงศ์ นายวิทยาตุลกลาง นายสิริศักดิ์ภักดียา นางสุรีมาศภูมิแสง โรงเรียนบุญพลัย นายเผด็จศรีวรสาร นางมยุรีหลายทวีวัฒน์ นายอดุลโชติกลาง โรงเรียนบุญวัฒนา นางสาวจิราพรบุญสง